สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับเรามาพบกันเป็นล้อตัวที่สองนะครับของเย็นวันนี้นะ นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Vigo TRD แท้นะครับเป็นล้อเวอร์ชันสอง นะครับตัวนี้จะมีตา TRD อยู่ที่ขอบล้อเลยเป็นล้อแท้ นะครับอ่าก็ TRD บางรุ่นนะครับถ้าเป็นล้อแท้เนี่ยสังเกตดูตา TRD ข้างล้อได้เลย นะครับก็คือเขาจะมีลงรายละเอียดไว้ ครับตัวนี้เป็นล้อแท้เวอร์ชันสองนะถ้าเวอร์ชันแรกมันจะเป็นก้านโค้งๆแล้วก็ตัว Y นะครับอันนี้ วี หนึ่ง นะครับอันนี้ วี สอง นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้า นะครับชัดเจน นะครับเป็นล้อขอบสิบหก นะครับขอบสิบหกนะกว้างหกนิ้วครึ่ง นะครับอ่าออฟเซ็ตตัวนี้เดี๋ยวผมดูให้นะครับอยู่ที่อ่ามองเห็นไหมอ่าอยู่ที่สามสิบเอ็ดนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบเอ็ดนะครับอ่า ดีล้อแท้นะ ความแข็งแรงหายห่วง นะครับพวกนี้มาตรฐานสูง นะครับที่พี่ท่านใดจะเอาไปใส่รถนะครับทำเป็นตัวแต่ง TRD นะครับพวกรถ Revo Vigo ที่เป็นตัวเตี้ยนะนะครับต้องดูล้อด้วยนะมันต้องเป็นล้อห้ารูน็อตนะครับเอาล้อ TRD ไปใส่ได้เลยพวกนี้สเปคเดียวกันใส่ด้วยกันได้หมด นะครับสนใจทักมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงนะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยน นะครับ ร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรนะครับติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ